ตามเท่านั้นทุกคนตัวนี้น่ารักมากแบบตรงปกเวอร์มันนุ่มแบบทุกคนสามารถใช้โค้ดนี้ที่ขึ้นอยู่ได้ มันคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปแน่นอนแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แป้งแบบมีเรื่องน่าตื่นเต้นจะมาบอกทุกคนก็คือของแบบพัสดุที่แป้งตั้งหน้าตั้งตารอคอยอ่ะมันมาถึงแล้ว แล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากจะมา unbox ไหม เพราะว่ามันมาเป็นถุง อยากจะมาแบบแกะให้ทุกคนได้ดู เปิดถุงช็อปเนาะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าในครั้งเนี้ยแป้งช็อปมาจาก shop Cider ก็คือ Cider คือแป้งไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบเคยเห็นแบรนด์นี้ไหม คือแบรนด์เนี้ยแป้งตกจากการโดนยิง ad ทั้งใน IG ใน YouTube และใน TikTok คือเรียกได้ว่าแบบโดนยิง ad ทุกช่องทางก็เลยไม่ได้การแล้วแล้วก็คือช่วงก่อนหน้าเนี้ยเป็นช่วงที่แป้งแบบค่อนข้างเครียด เพราะว่ามีทั้งเรียนทั้งสอบทั้งทำงาน แล้วความเครียดมันก็สามารถแก้ได้ด้วยการช้อปปิ้งนั่นเองทุกคนก็คือ shopping therapy แล้วอีกอย่างก็คือรู้ก่อนหน้านี้แป้งไม่ค่อยได้ช็อปเสื้อผ้าเนาะก็รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้างก็เลย ช็อปมาเลยทีเดียวละกัน แล้วก็แบรนด์ที่แป้งเลือกเนี่ยก็คือ Cider เนาะทุกคนสามารถช็อปผ่านเว็บไซต์ Cider ก็ได้ หรือว่าจะเป็นในแอปพลิเคชันก็ได้เนาะแล้วก็สะดวกสบายมากๆ อีกอย่างก็คือจะส่งมาที่ไทยไม่เสียภาษีนะทุกคน เพราะว่าเขามีบริการชิปปิ้งมาที่ไทยเลย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะถ้าช็อปเกินประมาณ 1,500 สามารถส่งมาที่ไทยได้ฟรีได้ ระยะเวลาในการรอก็คือแบบไม่นานเลยสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยของที่ได้คือสั่งมาเยอะค่อนข้างเยอะพอสมควร
ใน Shopcider เนี่ยเขามีแบ่งหมวดหมู่ให้ด้วยนะ ว่าเราอ่ะอยากซื้อเสื้อผ้าแนวไหน หรือว่าอยากใส่แนวไหน มีทั้งแบบ elegance minimal น่ารัก หรือว่าจะเซ็กซี่ก็ได้ แล้วก็เขายังมีการ mix and match คู่ให้ด้วยนะ สมมติว่าถ้าเราจิ้มไปที่เสื้อผ้าตัวหนึ่งเนี่ย เขาก็จะ match ให้เลยว่าเราอ่ะจะใส่แบบไหนดี เป็นการแนะนำช่วยเราเลือกเสื้อผ้าไปในตัว
แป้งจะมา Tryon แล้วก็จะมาให้ดูคุณภาพเผื่อช่วยในการตัดสินใจรวมถึงการ mix and match เอาว่าแบบจะเอาไปใส่ในชุดไหนได้บ้าง รับรองว่าแบบทุกคนสามารถช็อปตามได้แน่นอน เพราะว่าตอนเลือกอะใช้เวลาเลือกนานมาก ก็ไปดูกันเลย ก็ตอนแรกจะเป็นสเวตเตอร์ไหมพรมซึ่ง คือแป้งมันมี plan จะไปต่างประเทศก็เลยอยากได้เสื้อกันหนาว คือเสื้อกันหนาวที่มีส่วนใหญ่ของแป้งเนี่ยจะเป็นแบบสเวตเตอร์อย่างเดียว แต่ว่าไม่มีเสื้อกันหนาวที่เป็นไหมพรมแล้วก็คือแบบสั่งมาตรงปกเวอร์มันนุ่มแบบ นุ่มแล้วก็เป็นไหมพรมที่ ทุกคนคือมันยืดได้แบบ ยืดได้เยอะมาก อันนี้คือ XS นะแป้งสั่ง XS มาเนี่ยทุกคนคือแบบเนื้อผ้าคือมันเป็นไหมพรม แต่ว่าเป็นไหมพรมที่ใส่แล้วไม่คันแล้วก็แบบใส่ในเมืองไทยก็ได้ เพราะว่าไม่ร้อน คือเป็นเนื้อผ้าที่ใส่แล้วไม่ร้อนนะใส่แล้วรู้สึกเย็นสบาย ถึงแม้ว่าแบบมันจะหนาแต่หนาก็นุ่ม งงไหมอะแต่แบบคือมันหนาแต่มันไม่ร้อน ซึ่งตอบโจทย์ตัวแรกผ่านค่ะ ตัวต่อมาก็คือเป็นไหมพรมเหมือนเดิม แต่ว่าน้องแบบเป็นเสื้อกั๊กเพราะว่าแป้งเอาจริงๆไม่มีเสื้อกั๊กเลย คือครั้งนี้สั่งไหมพรมมาค่อนข้างเยอะพอรู้สึกว่าไหมพรมจาก Cider ค่อนข้างดี แล้วก็แบบค่อนข้างเป็นงาน detail ละเอียดอะไรเงี้ย คืออย่างอันเนี้ยน้องเป็ดคือเป็นไหมพรม crop เขาเรียกว่าอะไรเป็นสเวตเตอร์ไหมพรมแล้วก็เป็น crop คือมันสามารถแบบใส่เดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าจะใส่คลุมก็ได้ หรือแม้กระทั่งแบบใส่กับชุดนิสิตอย่างเงี้ย คือมันก็น่ารักอีกแบบ แล้วก็คือเป็นผ้าเดียวกันกับเมื่อกี้อะคือเป็นไหมพรมที่แบบไม่ใช่เนื้อบางอะไหมพรมดีเลยอะแล้วก็ลายอะน่ารักมาก เป็นลายน้องเป็ดน้องห่าน แล้วก็ detail คือมันค่อนข้างเป็น detail ที่ละเอียด แล้วก็ cutting อะเขาเนียบมากทุกคน คือลบภาพเสื้อผ้าที่มาจากจีนไปได้เลย น่ารักเนาะ เข้าสู่ตัวที่ 3 ก็เป็นเสื้อเหมือนเดิม แล้วก็เป็นไหมพรมเหมือนเดิม แต่อันเนี้ยก็คือเป็นแขนยาว นี่ น่ารักไหม ก็คือเป็นเสื้อแขนยาวไหมพรมแล้วก็เป็น crop ด้วย คิดว่าใส่กับกางเกงยีนสีซีดๆหรือว่าเป็นแบบกระโปรงสีขาว ให้อีก feel หนึ่งก็แบบเป็นลูกคุณได้เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้สามารถใส่กับเขาเรียกว่าอะไรเสื้อแขนสั้น เอ้ย เสื้อใส่เดี่ยวข้างในก็ได้หรือแบบเป็นเสื้อคลุมก็ได้ ตัวนี้จะเป็นผ้าไหมพรมแบบไหมพรมไม่ใช่เหมือนไหมพรมสองตัวก่อนหน้านะ แต่จะเป็นไหมพรมแบบขุยๆหน่อย แต่ว่าเนื้อผ้าน้องอ่ะไม่เป็นขุยนะ แล้วก็ยังคงความนิ่มความหนาเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้เป็นหนาที่แบบหนาที่น่ารำคาญอะแล้วก็ไม่คันด้วย เฮ้ย แค่นี้ก็น่ารักแล้ว My God ทุกคน ทุกคนตามเท่านั้น สีมันขาวแต่ว่าเป็นขาวครีมเนาะ แล้วแบบสีฟ้าก็น่ารัก เลิศ ต่อมาก็คือจะ move on จากตัวเสื้อและ เป็นกระโปรงบ้าง แน่ใจว่าจะใส่ได้ไหม แต่ว่าที่สั่งมาก็คือเป็น XS หมดเลย พอไปดูชาร์ตอะคิดว่าน่าจะใส่ได้ ก็คือเป็นกระโปรงยีนส์แต่ว่าน้องมี detail ตรงนี้ น่ารักมาก น่ารักเนาะ แล้วก็ cutting อะมันดีมากทุกคน cutting เนี้ยบ แล้วคือผ้าค่อนข้างแบบมีคุณภาพอะผ้าหนา ผ้ายีนแบบยีนดีเลยอะลองทาบ เฮ้ย เลิศ มีความแบบกระโปรงผ่า แล้วก็ที่สั่งตัวนี้มาเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะ match กับอะไรได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยเห็นมีร้านไหนขายที่มันเป็น detail อย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็ต้องตำนะทุกคน อย่างสุดท้ายแหละ เอ้ยไม่ใช่สุดท้าย แต่ว่าเป็นเสื้อผ้าชิ้นสุดท้ายก็คือน้องเป็นเอี๊ยม ตั้งแต่ไปอเมริกามาก็คือรู้สึกว่าชอบใส่เอี๊ยมแล้วเอี๊ยมบางตัวก็คือแบบใส่กับเกาะอกก็ได้ แล้วคือเอี๊ยมตัวเนี้ยน้องน่ารักมาก คืออันนี้ แค่ detail อะ น้องเป็นเอี๊ยมสีขาวครีม oh my god สีสวยมาก สีในกล้องสวยสีตัวอันจริงอะก็สวยกว่า น้องเป็นดอกไม้ใช่ไหม ทุกคนคือ detail ดอกไม้อะ มันละเอียดมาก เห็นปะแบบ คือใส่ใจจริงๆอะคุณภาพดีผ้ายีนแบบไม่บางเลย และสีสวย ตามเท่านั้นทุกคนตัวนี้น่ารักมากเหมาะกับแบบสาวหวานจะใส่ไปเดทก็ได้ หรือแบบใส่ไปเจอเพื่อนใส่ไปเรียนได้หมดเลย น่ารัก โอเคทุกคนเสื้อผ้าก็หมดไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่เสื้อผ้า เพราะว่า Cider มีแบบเครื่องประดับถุงเท้า เครื่องหัว เครื่องผมอะไรอย่างงี้มีหมดเลย แบบครบจบในที่เดียว ที่สั่งมาก็คือ มันคือที่หนีบผมและที่หนีบผมแบบน้องเป็นดอกไม้อะ detail อะแล้วแบบ เฮ้ยตัวอันเนี้ยมันไม่ใช่พลาสติกแบบงองแงอะเห็นปะแบบคือมันคือรู้สึกว่ามันทนมือมากแน่ๆลองเลยไหมลองเลย ลอง Oh my god น่ารักมาก หรือว่าจะแบบครึ่งหัวก็ได้ เดี๋ยวลองดู โอ้ยทุกคนเห็นไหมก็คือแป้งเราไม่เห็นแต่ว่ามันน่ารักมากแน่ๆน่ารักไหมน่ารักมาก Oh my god ใส่เลยละกัน แต่ว่าของอย่างสุดท้ายก็คือเป็นเครื่องหัวเหมือนเดิม หมวกน่ารักมาก เป็นแบบหมวก bucket ที่เป็นขาวดำแล้วก็เป็นลายดอกไม้เห็นไหมเขาอี้มาก ถึงแม้มันจะใหญ่กว่าหัวไปนิดหน่อยเพราะว่าแป้งแบบหัวเล็กเนาะ เนี่ยหรือว่าจะใส่แบบ อย่างเงี้ย โอ้ my god น่ารักมาก ตามนะทุกคนไปตามกันได้แล้วก็แบบมันมีอีกเยอะมากๆ เพราะว่าอันเนี้ยคือส่วนหนึ่งที่แบบคัดมาแล้วจริงๆ แล้วก็เวลาเลือกอะคือแป้งแบบชอบ เอาแบบมา mix and match กัน ก็ถ้าทุกคนฟังมาถึงตอนนี้แป้งก็อยากมีของอะไรมาตอบแทนให้ทุกคน ก็คือทุกคนสามารถใช้โค้ดนี้ที่ขึ้นอยู่ได้ เพื่อไปลด 15%ในแอป Cider เนาะ ก็ทุกคนสามารถไปช็อปตามกันได้นะ ก็คือรับประกันจริงๆว่าคุณภาพมันดีมากแน่ๆ แล้วก็จะมีของให้เลือกเยอะมากมายเลยทุกคน สุดท้ายแล้วแป้งก็อยากจะฝาก Shopcider นะคะ ให้ทุกคนแบบลองเข้าไปดูก่อนก็ได้แบบ คือเชื่อว่ามันจะได้สักชิ้น 2 ชิ้นแน่ๆ แล้วก็แป้งสามารถการันตีได้เลยว่าคุณภาพที่จะได้เนี่ย มันคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปแน่นอน แล้วแบบ คือเพราะว่าคุณภาพและ cutting แล้วก็ดีไซน์อ่ะมันดีจริงๆ แบบมันน่ารักมาก แล้วก็สามารถการันตีได้เลย ทุกคนสามารถไปตามกันได้ ก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย